สวัสดีครับผม FC ครับพี่น้อง ไฟแดงต้นด่วนพี่น้อง กำลังดูคลิปบอสบิ๊กย้อนหลังพอดีเลย พอดีว่า FC ถามมาว่าใครไปต่างประเทศบ้างรอบนี้นะครับ FC ถามมาว่า มีใครไปต่างประเทศบ้างกับบอสบิ๊กรอบนี้ไปสิงคโปร์ที่จะไปจัดวันเกิดให้นาริตะ คือทำไมถึงเลือกไปจัดวันเกิดนาริตะที่ต่างประเทศทำไมใกล้ๆบ้านถึงไม่จัด เป็นยังใกล้ๆบ้านคือไม่ยอมจัดไปจัดยังไก่แท้ แล้วผู้ใดไปยังแล้วผู้ใดไปน้ำแนงงานวันเกิดนาริตะ ก็คือว่า วันที่13นี่มื้ออื่นนี่ผมบินมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องบินมื้อนี้มาแรง13อ่ะผม13อ่ะผมจะไป13มันจะไปสิงคโปร์ไปงานวันเกิด จะมาเกิดให้ลูกอยู่เมืองนอก ครั้งแรกของชีวิตของลูก ไปที่เนียนไผเนี่ยสิไปนะมีกับมีพยาบาลฟินแลนด์ มีโกกี มีโกกีมีแม่ฟินแลนด์มีน้องน้ำตาล แล้วก็มีนัตตี้ไปถ่ายคลิปให้ไปเป็นมือกล้องให้1นาริตะ2ปีบ้านฟินแลนด์3โกกิ4น้ำตาล5ไป5คน วันเกิดมี5คน วันเกิดมี5คนพี่น้อง จัด5คน จัด5คนแล้วก็ บินไปวันเดียว ไป15กับไป13กับ14มันไปนานไม่ได้มีงานทุกวัน เหตุผลที่นัตตี้ไปด้วยนะคือนัตตี้ไปถ่ายคลิป นัตตี้ไปถ่ายคลิปให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วมันก็เป็น ครั้งแรกของนางที่นางที่เราต่างประเทศมีน้ำตาลกับทริปนี้คือจะมีน้ำตาลกับนัตตี้ที่ จะบินต่างประเทศครั้งแรกในชีวิต จะบินต่างประเทศได้ครั้งแรกในชีวิตก็คือน้ำตาล นัตตี้ เนี่ยคือ ขึ้นเครื่องครั้งแรกในชีวิตก็ขึ้นกับบอสบิ๊กนะ น้ำตาลขึ้นเครื่องครั้งแรก นัตตี้ <coughs> ไม่เคยออกนอกประเทศเลย นัตตี้นั่นเป็นมูไข่ ก็ว่าอย่างนั้นก็เป็นเพื่อนเราให้มันเห็นต่างประเทศด้วย ก็เลยไรขามันไม่เห็นพาสปอร์ต แล้วจองแล้ว ตั๋วเครื่องบินที่พัก โรงแรมก็คือเราหมื่นหาหมื่นหัวกระจายให้เบิร์ด ย้อนมาอยากให้ไปเห็นนาลา อยากให้ไปเห็นเมืองนอกเมืองหน้าลาทริปหน้าใครจะได้โชคดีนะใช่บอสก็ออกเป็นรอบเป็นรอบไปแต่ว่าไปยุโรปอ่ะ พี่มาเดี่ยวได้ไป ไปยุโรปช่างที่ได้ไปกับบอสบิ๊กคือ พี่มาเดี่ยวเป็นเดือนมกรามั้ง แล้วการ ศิลปินที่ได้ไปเมื่อนอนก็บอสนั่น บอสบอกเลยว่า ถ้าจ้างบอสคนเดียวบอสไม่ไป งานไหนก็ช่างงานคอนเสิร์ตบอสไม่ไปเลย ถ้าไม่เอาทีมงานบอสไปด้วยบอสไม่เอา ผมนั่นพี่น้องผมรับงานชูมือนี่ผมรับงานเป็นทีม ไปเมืองนอกผู้เดียวผมไปดิ ถามว่าไปเมืองนอกคนเดียวกินแบบหมึกไปเลยคิวละไม่กี่บาทคิวละไม่กี่หมื่นกี่แสนก็กินไปใช่ไหมแต่ว่า ไปเมืองนอกอ่ะถ้าไม่มีลูกทีมไปอ่ะผมก็ไม่ไปเหมือนกันนะ ผมเน้นลูกทีมผมต้องไปด้วย ต้องให้ลูกทีมไปด้วย ไม่นักร้องก็แดนเซอร์ สิว่าไปแต่ของลูกน้องแต่ของหิวเขาอยู่บ่ได้ดิคอยออกคอยบ่รับเหมือนกันวันนี้คอยก็เลยรับ สวีเดนฟินแลนด์เยอรมันน่ะล่ะ ตามจริงจะแม่แซมไปแต่ว่าแม่แซมพาสปอร์ตแกทำไม่ทันเขาต้องขอวีซ่าแล้ว เขาต้องขอวีซ่าแล้ว เขาต้องขอวีซ่าแล้ว บัตรที่เนียน เรื่องไปเกาหลีเนี่ยรอสรุปอยู่ เรื่องคอนเสิร์ตเกาหลีสรุปอยู่ เพราะว่าคอนเสิร์ตเกาหลีมันต้องขอวีซ่ามาไปร้องเพลงโดยตรง คอนเสิร์ตเกาหลีต้องขอวีซ่าไปร้องเพลงโดยตรง ไม่งั้นมันเข้าไม่ได้หรอกยูริมันเด็กอยู่ นาตีนอนหลับบ่เนาะสิไปเมืองนอก บินข้ามทะเลข้ามเขามันตื่นเต้นอยู่ได้พี่น้อง เด็กอีสานบ้านเราเนี่ยการที่เราจะบินกลางไปต่างประเทศเนี่ยมันตื่นเต้นอยู่ได้เนาะ ขี่แตกเงี้ยๆอยู่เด้ ย่าข่อยพี่น้องเอ้ยตะกี้แล้วย่าข่อยเราไปเมืองนอกเธอแหลกนะ ย่าผมอ่ะย่าจันอ่ะไปเมืองนอกครั้งแรก ไปเมืองนอกครั้งแรก เข้าห้องน้ำแล้วออกไม่ได้ ล็อกตัวเองแล้วออกไม่ได้ห้องตายไว้บ้ายพี่น้องย่าข่อย ห้องตายไว้บ้ายย่าข่อยแต่พี่น้อง ก็เลย ประสบการณ์แกแหละ มีนัตตี้ไปคนเดียวที่เป็นทีมเบื้องหลังไปในนามพนักงานด้วยไปในนามเพื่อนบอสด้วยไปถ่ายคลิป ไปถ่ายคลิปบรรยากาศใน MC เขาเบิ้งพร้อม เขาเป็นไรอ่ะเนี่ยตั้งตลอดเลย ไปทางไหนเนาะแอนดี้เป็นภูแมน โรงแรมภูแมน ขอนแก่น อันนี้จะไป ทานข้าว พอดีว่า <coughs> นัดคุณลูกแก้วไว้ ทานข้าวแรง ทานเขาแรง เคยเห็นคลิปยายตัวไปฟินแลนด์ พาขึ้นรถเมล์บอสมาจังหวัดแมนผมไม่ได้เช่ารถ ตอนแรกว่าจะเช่ารถนั่นแหละแต่ว่า มันเป็นแต่ไม่ได้ทัวร์แหม ฉันอยู่ส่วนไหนของขอนแก่นเนี่ยแล้วฉันไปทางไหนภูแมน เซ็นทรัลขอนแก่น ผมจะจัดทริปพาทีมงานไปต่างประเทศอยู่นะ ถ้าวันไหนบ้างเกิน5 วัน ว่าง5 วัน6 วันอะไรอย่างเงี้ยอยากพาทีมงานไปเที่ยวเวียดนาม อยากพาทีมงานไปเที่ยวเวียดนาม บินต่างประเทศอะไรเงี้ย อันไปกินข้าวแรงครับ ไป <laughs> อันบอกกันสิได้บอกเรื่องแต่ที วันนี้ภูแมนนะครับ โรงแรมภูแมนทานข้าว ข่อยก็บ่เคยมากินเขาโรงแรมแบบพี่น้องเอ้ยเพิ่นพาข่อยมากิน ปกติก็กินตำหงนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเทศเพื่อนเป็นเทศแบบ ไปรุ่นเทศดี มักไผ่มักมันมาพี่น้องเนาะห้ามกันไปเลยของแนวมันนี้เนาะ มันห้ามกันไม่ได้เนาะของแนวมูนี่เนาะ จริงๆ รถอย่างเขามาจอดบุญว้ายจอดไม่มีระเบียบจอดไม่มีสังคม จอดรถไม่สติสตาง คนเฮานี่มันต้องมีสติดิ ถ้าเราขาดสตินี่เราจะแย่ อ้าวมีมันอยู่ มันไฟแดงแล้ว ขอโทษเด้อจ้ามันมาครึ่งทางเลยอีพอ คนเราต้องมีสติถ้าเราขาดสติเราจะไปไหนมาไหนยาก วางแผนชีวิตตัวเองมันได้ บ่ต้องบอกไก่บอกถึงตัวเกียวมิวสิกนี่ละ ตอนนี้ใครบ่มีทุกข์อย่างพี่น้องใครบ่ค่อยทุกข์ใจเพราะว่าใครวางแผนชีวิตไปล่วงหน้าแล้ว ถึงอายุ60-70 ปีแล้ว วางแผนชีวิตไปล่วงหน้าแล้ววางแผนไปให้ลูกหมดละ มือนึงใคร มือนึงเจ็บป่วยมากกับวางแผนไปเบิดแล้วพี่น้องใครเป็นคนบ่คิดหลาย ใครเป็นคนคิดถึงว่า ในเมื่อ เรารักในเมื่อไม่มีใครรักเราใช่ไหมเราต้องรักตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกพอรักตัวเองก่อนปุ๊บ เวลาตัวเองเจ็บป่วยมาเนี่ยใครดูแลใช่ไหม เราที่เท่านั้นที่ดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นแล้ว วางแผนตัวเองให้มันดีที่สุด กูแมนตัวนี้ใช่ไหมวะ ผมวางแผนจนถึงอายุ70เลย เท่ามากครับแม่น อยู่ผู้เดียว สิกินที่อยู่จังไหน อย่าคิดว่ามีเวลาหาเงินพี่น้องอย่าคิดว่ามีเวลาวางแผนคนเราไม่มีเวลา ขนาดนั้น เวลาของเราคือทุกวัน ทุกวันคือเวลาของเราที่เราต้องเตรียมตัว วันนี้เราหาได้เราต้องรีบหา มือนี้เขาหาอะไรเขาต้องฝ่าวมือนี้เขายางอะไรเขาต้องฝ่าวมือนี้เขาแลน วันนี้ทำงานแค่ไหนก็ไม่เหนื่อย ต่อให้ป่วยก็ทำงานได้แต่วันอนาคต หมดไฟหมดแรงอายุมันขายไป มองหาใครก็ไม่เจอ พูดถึงเรื่องลูกนี่เราเลี้ยงเขาให้โตให้เขามีการศึกษาเราส่งเสียเขาให้มัน เท่าที่เราทำได้ดีที่สุด แล้ว อนาคตเขาจะดูแลส่งเสียเราไหม อันนั้นเป็นวาสนาของตัวเรา ว่าเราจะมีวาสนาในการ เกี่ยวกับลูกกับเต้าไหม วาสนาเขามันขึ้นน้ำดวงความ ถ้าลูกดี บุญดี ลูกก็เลี้ยง ถ้าบุญบ่ฮอด ก็เลี้ยงเจ้าของ สุดท้ายแล้วเราต้องเลี้ยงตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองให้ได้ อย่าไปคิด โรงแรมแอดลิดอยู่ไหนวะไอ้โรงแรมแบบภูแมนอยู่ไหน ผู้แม่นอยู่ใส่นี่ แห้งบัดนอกอยู่ข่อยพี่น้อง กันแล้วภูแมน เข้าทางนู้น ภูแมนเข้าทางไหนวะ วางแผนตัวให้มันดีเด้ออายุ40 50ก็ช่าง มีน้อยก็กินน้อยมีน้อยก็เก็บน้อยแต่ว่าขอให้เก็บก่อน อย่าฝ่าบาบอกมีเก็บกินไปตัวมือไปไม่ได้เด้ไม่ได้เด้ ขันเราใส่คำนี้เราก็จะเป็นชิ้นตลอดเวลากับคำแบบนี้เราอย่าใช้คำแบบนี้เด้อ กินไปแต่ละมืออย่าใช้คำนี้ได้เบาเด้ หากินไปแต่ละมือนี่อย่าเฮ็ดอย่าเบาเพราะว่าอย่างว่าตี มันจะทำให้เราเคยชินแล้วเราก็อยู่กันไปจนเฒ่า อย่าบอกคำว่า โรงแรมปูแมน อย่าบอกคำว่า หากินไปวันๆได้ไม่เอานะ ขอร้อง จะโทรหาโกกิก่อน อย่าใช้คำว่าหากินไปวันๆเพราะว่าอะไร เราจะชินแล้วเราจะทำตัวอย่างนั้น อยู่ใส่ อัน ทางเขาถือว่าใช่ไหมถือว่า กำลังเลี้ยวซ้าย